วงมาแล้วไอ้สัตว์วงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย ไปดิไอ้สัตว์
ไป วงมาแล้วไปเหี้ยวงมาแล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยแมนไม่ขึ้นไอ้เหี้ยแมนไม่ขึ้น
ขึ้นไม่ไหว
สัตว์
ไป
สัตว์โคตรเอือด
อ้าวมึงไม่ขับ buggy อ่ะตา
มันขับตามตูมอยู่เนี่ย
ขับอยู่เนี่ย
ใช่อ่ะกูต้องไปช่วยดันตูดนะเหมือน The Fast and Furious
เออ
ดันบ้านดันบ้านดันบ้าน
ที่มันจะไปช่วยซูซี่อ่ะ ที่บนเขาเฮียอะไรนะ
มองเขาเอเวอเรสต์
โอ้รถกูไม่ไปเนี่ยรถกูไม่ไปเนี่ย
เฮ้ย กูกำลังช่วยกูกำลังช่วยแป๊บนึงกูดันช่วย ไปเลยเฟรมไคเซอร์ ไอ้ต้ามึงเหยียบขวาไปหน่อยดี เออเดี๋ยวกูช่วยดัน <laughs> ดันบ้านดันบ้านเอ้ยแมนมีคนข้างหน้าบนเนิน
ไหน
ใช่เหรอ
บนเนินข้างหน้าเนี่ยเนินข้างหน้าเนี่ยเหินไปเลยไอ้สัตว์
มั่วแล้ว
จริงจริงเห็นจริง
ไม่มี
เห็นจริงๆไปไหนแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิไหนมึง
ไปไหนแล้ววะ
เอาดิเอาดิเอาดิไหนมึง
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ
โคตรซุยเลยเฮีย
ไม่ใช่
เอ้ยกูเห็นจริงๆนะเว้ย
ไม่มี
ตาฝาดแล้ว ว่ามันตาฝาดแล้วไอ้เบ๊ก ผมเอ้ย กูว่าถ้ามันเห็นเรามันเปิดแล้วแหละไอ้สัตว์จริง
มีรถถังบังหน้าอยู่ไง
อืมมันนี่พวกกูขับมาเป็นทีมไอ้สัตว์ได้แหลกว่ะ
เอ้ย เอ้ยไปดันรถถังก่อนไปดันรถถังก่อน
กูจะเหินแล้วมึงดูอีกทีอ้าวเหี้ยแปลกว่ะ
<laughs> ไอ้ควาย
โอ้ยมันติดอะไรวะ
แรงม้าไม่แรงม้าไม่ถึงเหรอ
โคตรเหี้ยเลย ไปไหนดิแล้วโพยังกิดีกว่า เตี้ยต้องโพยังกิไป นำไปเลยน้อง
ดันตูดมันดันตูดมันตา ดันตูดมันไม่ใช่ดันตูดกู
เฮ้ยมีคนยิงสไนด์
เออไปดันไปดันไปดันไป
เออ ตะครูตะครู
ซอยิงสไนด์จิ๊กซอ
ตะครูเปล่าเออจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
โอ้ยคน
โอ้ยแหลกว่ะแหลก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 
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเลยยังไง
ให้รถถังแทงให้รถถังแทง
แหลก กูไม่มีน้ำว่ะ
ไอ้ต้าเร็วมาขี่ต่อหลังไอ้ต้ามาขี่ต่อหลัง
มีน้ำมั้ง มีน้ำมันกูมาวะ
เร็วมาขี่ต่อหลังกูเร็วต้าไอ้รถถังแทง
ไป ไป
ไปแมน
ยิงยิง
มาขี่ต่อหลังดิ
ยิงอยู่ที่โลกไอ้ด่านฟ้าด่านฟ้าน่ะ
เอาไอ้สัตว์
กูมีปืน
กูไม่มี scope ไกล ไม่มี scope ด้วย
ไป ไป นำมันเลย
ไป ไปต่อ
อยู่ใน
ไป
รถถังต่อรถถั
โซน
ไป
งต่อรถถัง ตามขับต่อรถถัง
All right, formation.
กูมาเป็นแก๊งไอ้สัตว์
เออ นี่ไงล่ะนี่แบบ Fast and Furious
บีบแต่ด้วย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 
โอ้ยรถถังแทงเว้ยอ้าน้อง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ
กูไปแล้วกูไป้แล้ว
ย
กูไปแล้วโชคดีบิ๊กแมนหนีก่อนแมนแมนหนีก่อน
ไม่ได้ใช้
แมนหนีก่อนแมนเอามันหนีเป็นบ้านกูบ้านกู
เออนี่ตรงนี้อยู่หลังหินนี่ตัวหนึ่งต้า
เห็นอะไรอะไรอะไรแมนเห็นแล้ว
เป็นเพื่อนกันเปล่าเฮ้ยมันวิ่งแล้วต้า
ต้าอย่าน็อกนะ ยากนะต้าต้ากูชุบยากนะ ต้าต้ากู
ตาน็อกแล้ว <laughs>
กูไม่น่ากูไม่น่าวัดเลย
นิ่งไว้แมนนิ่งไว้
แมนมันอยู่ไหนวะ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นตื่น เฮ้ยมันมาขึ้นรถถังไว้แมนใช่วะ <laughs> มันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันไม่เห็นกูอะไม่เห็นกูอะ
มันไม่เห็นเยี่ยแมน
แมนชุบกูได้แมนแมนชุบกูแมนชุบกูแล้วก็ขับรถหนีเลย แมน แมน
ไอ้ตาไอ้แมนมันนิ่งอยู่
ไอ้แมนกูอยู่ข้างๆมึงไอ้แมน
เออไอ้แมนไอ้ไอ้แมนไอ้ต้าอยู่ข้างๆมึง
ไอ้แมนกูอยู่ข้างมึง
โดดออกมาแมนโดดออกมา
ไอ้แมน ไอ้แมนเร็วๆ
ไม่ได้ถ้ากูลงอยู่ถ้ากูลงอยู่รถมันได้ยินเสียงตีนกู
เออมึงต้องเสี่ยงช่วยชีวิตเพื่อนไม่ทันแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยตาตายแล้ว
ได้ได้ แมน กูไปแล้วมึงหนีเลยมึงหนีเลยเพื่อน ไอ้มึงรอรอมันขึ้นรถดีกว่า
เออรอมันขึ้นรอมันขึ้นรถมึงจัดเลย
มันไม่ขึ้นว่ามันไม่ขึ้นรถถังแน่เลย
เฮ้ยถ้ามันขึ้นรถถังไอ้เหี้ยแมนไอ้แมนมึงขับไปนะเว้ย
มันมันหาศพกูมันหามันหาศพกูอยู่เว้ย
ขึ้นเนาะขึ้นขึ้น จะขึ้นเว้ยแต่ว่าทำไมขับไม่ได้วะ
ไม่ไม่มันมันไม่ได้ขึ้นไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ เห็นนะมันขึ้นแต่ว่ามันทำไมมันถึงขับไม่ได้มันนึกว่าบั๊กเว้ยแมน เนี่ย
ไปเอารถ เก็บของไว้อยู่เก็บของไว้อยู่
ไอ้แมนจัดดิ
มันต้องเอามันต้องเอาเพื่อนไปสักคนหนึ่งเว้ย
ทักศพ แมนทักศพ เออเออ
สวย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
แมนขวาออกมานอกในบ้านในบ้านแมนในบ้านในตึกในตึก
เดี๋ยวมันไม่เห็นมันไม่เห็น ไอ้เหี้ย
แมนโดดเข้าไปเอามันแมนโดดเข้าไปเอามันเพื่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตานิ่งไว้นิ่งไว้แมนนิ่งไว้มึงใจเย็นตา
ต้องไปเอามันต้องเอาศพมันคน
มันเห็นมึง
ก็ไม่เห็น สวย
ตายแล้วแมนกูตายแล้วไม่รอดแล้ว
ปั๊มยาแมน ไม่ทัน ทัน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 เออเออเอาศพไป ทั้งหมด แมนเออต้องอย่างนี้ดีต้องอย่างนี้ดีห้าวเหรอ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรโหดไอ้สัตว์
ไอ้ตัวชิดแมน
เฮ้ย
เห็นเห็นเห็น
งูไอ้สัตว์งูไอ้สัตว์งูไอ้สัตว์
เออ นอนอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เปิดจุดแล้วเป็นจุดเลยเพื่อน
เพื่อนกูยิงได้แล้วฉลอง
ทิมระบ้างหน้ากู
ปุ่งหลังเองไอ้สัส
พากูโลกเยอะ
มึงดูมาดิมันโล่งอะไอ้ฮะ บนเขาต้องมีบ้างแล้ววะ
ห้าคนเองเลยซัดกันแล้วน่าจะตีสามปะตีสอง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 สาม
ไม่แน่ไอ้สัส
หนึ่งสี่เลยเหรอทั้งนั้นก็เป็นสองหนึ่งหนึ่งสี่อย่างเงี้ย
อืมน่าจะอย่างนั้น มีนะเว้ย ฝั่งไอ้แมนโล่งแล้วแล้วอยู่ข้างหน้าหมดเลย
ไอสัตว์ปาระเบิดระเบิดอย่างเยอะเลย เอาละเว้ยเอาละเว้ยพี่แมนกูปฏิบัติการแล้ว
เป็น เอ ดับเบิลยู อ่ะได้อยู่ใช่ไหม
มันเห็นป่ะน่ะ
เนาะ
โฟกัสบ้างหน้าอยู่จะเห็นกูได้ไงได้ไง
อืม
เอ็มสองสี่แม่งโคตรลาวกูบอกเลย
เอเคแมนเคแมน
คาเดียวอีก
อุ้ย บอลระเบิดน็อกสองเลยว่ะ
ว้า
สายแจม
มาสเตลด้วยแมน
อุ้ย
อุ้ยบอลระเบิดซ้ำด้วย
สเตลสเตล
น้องอีก
เวลาวนบ้านอะเสียเปรียบไอ้เหี้ยนะ
อืม
อืม
มันยัดระเบิดอะจบเลย
เอาไว้พี่แมนกู
เฮ้ยติดลั่นติดลั่น
เอาวะ ข้างบนหัวมึงปะเนี่ย เสียงแคกแคกแคก
สามหนึ่งสามหนึ่ง จุดเลยแมน แมนมาแล้ว
โอ้ยข้างหน้าซัดกันเลยเฮ้ยมันคุณภาพว่ะแมน ตัวตัวกันอยู่
ตีตีเดียวกันนั่นแหละไอ้สัตว์
เฮ้ยตีเดียวกันวะหรือมันโกสตีนี่เฉยเหมือนทำท่าเหมือนยิงกันด้วย มันล้อหลอกมึงเพื่อน เฮ้ยทำท่าเอาเอาแตกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ไรสัตว์ตา <laughs> เฮ้ย
ห้องน้ำ มีวะ
อืมน่าจะห้องน้ำแหละ โอ้ยอย่าวะตีนี้แตกแล้วว่ะไอตีปลาระเบิดน็อกนี่ว่ะระเบิดน็อก
เออ เออ
สองหนึ่งแมน
เดียวนะเพื่อนข้างรั้วน่ะไปยิงดิ
มันบอกข้างรั้วข้างรั้ว
ทางรั้วแมน
ผมยิงดาวแล้วตัวนึงอ่ะ
เออ ยิงดาวแล้วตัวหนึ่งข้างรั้วชุบกันอยู่มันบอกเงี้ยมันบอกมึงอะแมน
ชุบกันอยู่ ข้างรั้วหน้าหน้าเนี่ยเออปาระเบิดเลย
เออนั่นแหละปาระเบิดเลยเพื่อนบอกเงี้ย
ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมากเพื่อนตรงไหน
Okay.
โอเคครับผมนี่ไม่ใช่รั้วนั้นรั้วล่างนี่
เพื่อน
รั้วล่างรั้วล่างรั้วล่าง
รั้วล่างแมน
เออรั้วล่างนะ
เออหน้ามึงอะเออตรงนั้นแหละแมน
แม่งผมกดมาคนเดียวไงเมื่อกี้นะ
โอเคครับเพื่อน
โอเคโอเคครับ
ขอโทษแทนเพื่อนผมนะครับมันเดือดร้อนมันยิงมั่ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็นึกนึกว่ามีแค่สองตัวนั้นไง
โอเคครับ โอเคครับ
ชุบกันอยู่ไอ้แมน
ถึงบ้านแล้ว
สู้สู้สู้
สู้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 ก็ว่า
แมนไอ้เหี้ย เสียดายระเบิดนะเนี่ย
อืม
เอาเข้าด้วยเหรอ
กดมาวันแมนเพื่อนเมื่อกี้นี่ฆ่าไปเจ็ดแปดสิบกว่าตัวมั้งน่าจะสิบตัว
โอ้ย เพื่อนแม่งขี้คุยสัตว์อะ
ไม่มีตี้ลงเพื่อนนายมากี่คนกันเนี่ย
ตัวเหรอ
เฮ้ยมันบอกไม่มี
มันกดมาคนเดียว
เออมันบอกมากันกี่คนเนี่ยมันถามเว้ยมันอยากเล่นกับเราเว้ยตา
มามากันสามคนครับ
โอ้สามคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย
เฮ้ยเขาขอมาเขาขอมาเล่นด้วยว่ะแมน
เอาดิเอาดี
เอ้ยเล่นเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย
เอาดี
เอาละพักพวกไปต่อ
บอกเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย
พวกพวกผมจะเลิกแล้วดิ
เหรอยิงซ้ำแรงเลยเพื่อนเนี่ยเท่ายิบหายแม่งพวกเนี้ยเน็ตระเบิดเอ้ยเน็ตระเบิดมาหาผมสิบกว่าลูกอะบ้านเนี้ย
มันระเบิดล็อกนะ
ระวังระวัง
เอ้ย
เอ้
สวย
สัตว์เอ้ยยัดแม่
ยเอาดิเอาดิ